แกเป็นพ่อภาษาอะไรทำไมให้ลูกเรียนแค่มสามฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอครับ เพราะผมจบแค่ป สี่ ก็ยังเอาตัวรอด
นี่แกจบแค่ป สี่เหรอเนี่ยลูกชายมันจบมสามพ่อมันจบแค่ป สี่หอบหนังหน้ามามั่นลูกสาวแม่
Lovely Family ที วี
ฮะ จบมสาม เจริญแหละยายบีมจะแต่งงานทั้งที เจ้าบ่าวจบแค่มสาม
คุณแม่คะ เดี๋ยวหลังแต่งงานเสร็จ พี่มิวจะกลับไปเรียนต่อค่ะ
ฮะ เรียนต่อ สงสัยแต่งงานเสร็จคงต้องจ้างครูมาสอนพิเศษแฟนหนูแล้วมั้ง
นี่ยายบีม ก่อนที่แกจะสถาปนามาเป็นแฟนทำไมไม่สืบให้ดีก่อน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ บีมพลาดเองแหละ ที่ไม่ได้ถาม
ขอโทษนะคะ ที่คบกันไม่ใช่เพราะความรักหรอคะ
ความรักมันก็แค่ส่วนเดียว แต่ยังมีส่วนอื่นที่สำคัญกว่าความรัก
อะไรเหรอคะ
โครงสร้างที่สำคัญสำหรับชีวิตคู่มันต้องประกอบไปด้วย ฐานะและการศึกษาเป็นหลัก
ครับคุณแม่ ผมสัญญาว่าหลังแต่งงานการศึกษาของผม จะไม่ทำให้บีมเดือดร้อนครับ
โอ้ยเอางานมั่นให้มันผ่านไปก่อนดีกว่าไหม แล้วค่อยมาคุยเรื่องงานแต่งกับลูกสาวฉัน
เอ๊ะ พ่อเจ้าบ่าวไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย
เออ คุณพ่อมาไม่ได้ครับวันนี้
โห ดูถูกกันเหลือเกินเนาะ พ่อก็ไม่มา ลูกก็จบแค่มสามยังอยากมาแต่งเข้าครอบครัวเราอีก
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ มาคุยเรื่องงานมงคล แต่กลับมาดูถูกกันแบบนี้
ก็ฉันพูดความ
เอาละเอาละ เธอไปบอกพ่อเธอก็แล้วกัน ว่าฉันไม่เรียกค่าสินสอดทองมั่น
คุณแม่
ให้ครอบครัวเธอจัดสินสอดทองมั่นตามฐานะ ที่เจ้าบ่าวจบมสาม
แปลกจัง ทำไมเขาถึงไม่เรียกล่ะลูก
หรือเขาจะดูถูกเราคะคุณพ่อ
ไม่หรอกมั้งลูก
คุณพ่อคะ แล้วแบบนี้ ค่าสินสอดทองมั่น เราจะให้เขาเท่าไหร่ดีคะ
มิวลูก
ครับคุณพ่อ
รักเขามากหรือเปล่าลูก
รักมากครับคุณพ่อ รักสุดหัวใจ ผมขาดบีมไม่ได้ครับ
ถ้างั้น ออม
ค่ะคุณพ่อ
จัดสินสอดทองมั่นให้สมฐานะกับครอบครัวเราอย่าให้เขาดูถูกเราได้
ค่ะคุณพ่อ
จริงหรือเปล่าลูก
จริงค่ะคุณแม่
เออคุณแม่ครับยังไม่บอกผมเลยว่าทำไมถึงไม่เรียกค่าสินสอด
ก็แม่ไม่เชื่อว่ามันจะมีปัญญามาสู่ขอลูกสาวแม่ได้นะสิ
แล้วถ้าเขาเอาสินสอดทองมั่นมาจริงๆเหรอครับคุณแม่
คนไร้การศึกษาอย่างมัน ถ้าเอามาได้ ก็คงจะแค่นิดๆหน่อยๆละลูก ถึงตอนนั้นแม่จะจัดให้ครอบครัวมันหน้าหงายล้มทั้งยืนแบบไม่เป็นท่าเลยล่ะลูก
มีหน้าล่ะคุณแม่ถึงไม่เชิญใครมาร่วมงานเลย
แผนคุณแม่นี่ล้ำลึกจริงๆสุดยอดเลยครับ
ขอบใจจ้ะลูก
เชิญครับคุณพ่อ
มาค่ะลูก
สวัสดีครับ ผมเป็นพ่อของเจ้าบ่าวครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีอ่ะ
พี่มิว ไปนั่งสิจะได้เริ่มพิธี
ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งให้เสียเวลา
อ้าวทำไมล่ะครับ
แกเป็นพ่อภาษาอะไรทำไมให้ลูกเรียนแค่มสามฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอครับ
เกี่ยวสิคะ หนูจบถึงปริญญาตรี แต่มีเจ้าบ่าว จบแค่ม สามเนี่ยนะ
บีม
สมัยก่อนครอบครัวพ่อลำบาก มิวเขาอาสาออกมาช่วยงานที่บ้านเสียสละให้น้องได้เรียนจนน้องทั้งสองคนจบปริญญาตรีตอนนี้ครอบครัวเราพอมีอยู่มีกินไม่ต้องกลัวว่าลูกชายผมจะพาลูกสาวคุณไปลำบาก
แกก็พูดได้นี่ลูกฉันจบปริญญาตรีทั้งสองคนยังหางานทำไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับลูกชายของแกที่จบมสามมันจะเอาอะไรกิน
จริงอยู่การศึกษาคือบันไดสู่ความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะผมจบแค่ป สี่ ก็ยังเอาตัวรอด
ฮะนี่แกจบแค่ป สี่เหรอเนี่ย <laughs> ดูดูมัน ลูกชายมันจบมสาม พ่อมันจบแค่ปสี่ หอบหนังหน้ามามั่นลูกสาวแม่
เน่เน่กลับไปจะไป ชิวๆแค่นี้พวกเราก็หัวเราะท้องแข็งแล้ว
มิว
ครับคุณพ่อ
กลับเถอะลูกเขาไล่ขนาดนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก่อน เปิดให้ดูสิที่แกเอามามันเป็นปลาย่างหรือถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ปลาย่างหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ถั่วฝักยาวด้วย แต่มันเป็น เงินสด หนึ่งล้านบาท
ฮะ เงินสดหนึ่งล้านบาท
หยุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะสิ่งที่อยู่ในถาดคือ ทองคำ หนึ่งร้อยบาท
ฮะ ทองคำหนึ่งร้อยบาท
ถึงผมจะจบแค่ม สาม คุณพ่อผมจบป สี่ แต่ครอบครัวเรา ก็ทำธุรกิจเหมืองทอง
ฮะ ลูกเขยเหมืองทองนี่ฉันพลาดไปเหรอเนี่ยโอ๊ย
เรากลับกันเถอะค่ะ
ไป
พี่มิวพี่มิวความรักไม่จำเป็นต้องดูที่การศึกษานะพี่มิวมิวรักพี่มิวนะ พี่มิว
ส่งน้ำหน้า
โชคดีนะบีม
รีบพาแม่คุณไปโรงพยาบาลเถอะ
บีมห่วงแม่ก่อน บีมหายลงให้แม่เร็ว
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แม่แม่
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย